สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของนวัตกรรมใหม่3เกลือเวอร์พนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนกรดอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานทั้งชนิดน้ำและชนิดผงไฮเทคปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้อยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านสีประชาตำบลชัมคออำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองที่แห่งนี้ครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์นิวนวัตกรรม ของเวอร์แพลนเขานั้นปลูกทุเรียนนะครับในพื้นที่อยู่8ไร่180ต้นอายุทุเรียนนั้น3ปี3เดือนเธอบอกว่าใช้สูตรดั้งเดิมมาตั้งแต่อายุทุเรียนเล็กๆปัจจุบันนี้เธอเริ่มใช้เมื่อ2เดือนที่แล้วผ่านมาและเจ้าของสวนแห่งนี้บอกว่านะครับใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีค่ะ นี่คือเจ้าของสวนใช่ค่ะมีชื่อมีเสียงอะไรครับอชื่อทานตะวันวงลูกกาอ่ะชื่อเล่นว่าสั้นค่ะพี่สัน<ช>้นพูขอท<อ>ุ่ยาเรียกอย่างนี้ใช่ค่ะท่านที่ปรึกษาแล้วครับชื่อรัตนาวรินงวงเนียมนะคะชื่อเล่นชื่อหลานค่ะครับผมพี่หลานครับทําไมถึงพาผมมาสวนแห่งนี้ครับขอ้ขอใช้พิพิธภัณฑ์ตัวใหม่ดีกว่าตัวดั้งเดิมนะคะไอ<ม>ตัวหญิงเกษตรมันละลายง่ายอาทิตย์เดียวนี่ก็รู้แล้วว่าวละลายหมด อ๋อหมายความว่าตัวหญิงเกษตรเนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทางดินชนิดเม็ดแล้วก็ใช้ง่ายนะครับหมายความว่าใช้ง่ายด้วยแล้วมันก็ละลายไวกว่าสูตรเดิมก็เลยมาแนะนําเธอเธอใช่ค่ะละลายเร็วค่ะไม่ต้องผสมในกระป๋องทุกทีจะต้องผสมในป๋องก่อนแล้วก็มาผสมในถังถังที่เราใช้เลยเอาละครับแค่นี้นะครับเธอแค่บอกว่ารู้แค่นี้ว่าประสิทธิภาพของรุ่นใหม่นะครับใช้ไลกว่ารุ่นเดิมผมมาถามเจ้าของสวนดีกว่าครับว่า ของเดิมนะเรารู้อยู่แล้วว่าดีถูกไหมครับใช่ค่ะพี่สัน้นและปัจจุบันเนี่ยเรามาใช้เวอร์แพนกรอดอะมิโนเนี่ยนะครับกับไค่ตัวซานเนี่ยนะครับที่เรียกว่าชนิดผงชนิดน้ำเนี่ยมีพร้อมหมดเนี่ยนะครับเราใช้ในส่วนของกรดอะมิโนนะครับเราใช้มากี่เดือนแล้วครับ ตัวใหม่นี่ใช้มาได้2เดือนแล้วคะ2 2> ่ะ2เดือนตั้งแต่เดือนไหนครับเริ่มใช้ตั้งแต่ต้นเดือนกันยาต้นเดือนกันยาใช่นี่ก็จะไปเดือนตุลาแล้วใช่ค่ะก็เรียกว่ากับ2เดือนนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในอายุทุเรียนของเรานี่ทุเรียนพนันนะครับหมอนทองค่ะหมอนทองจํานวนกี่ต้นครับทั้งหมดก็180ต้น180ปต้นที่ยังไม่เคยให้ผลเลยยังเลยค่ะเพิ่งจะได้3ปี3เดือนตอนที่เราใช้ชุดเก่าก็ว่าดีแล้วถูกไหมครับค่ะ ชุดใหม่เนี่ยสูตรใหม่เนี่ยเป็นยังไงครับตัวใหม่นี่คือว่าประทับใจตรงที่ว่าตัวเวอร์แพนน่ะมันละลายน้ําได้ง่ายตัวเก่าตัวดั้งเดิมอะ่ะคือต้องตัดใส่กระป๋องแล้วก็กวนกว่อนถึงจะไปเทใส่ในถังพันลิตรที่เราใช้กัน oh. แต่ตัวใหม่นี่คือไม่ต้องคือตัดใส่ถังแล้วก็กวนได้เลยเพราะมันละลายง่ายมากชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้นะครับกวนแล้วก็ไม่ไม่ต้องไปทํสองรอบชไม่ต้องเอามาผสมในขนาดเล็กก่อนแล้วก็ไปใส่ถังพันลิตรถูกไหมครับใช่ค่ะใช่ค่ะปัจจุบันนี้ละลายง่ายใช่ไอ้คำว่าละลายง่ายน่ยเข้าใจนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่ถูกไหมครับใช่ค่ะใช้ง่ายละลายไวผมถามแต่ครับว่าหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยสองเดือนเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมน่ะคืออะไรครับใบมันสวยใบมันใหญ่ใบมันเงา Hmm. แล้วก็มันสดชื่นมันไม่หงอยมันไม่โทมสูตรดั้งเดิมอ่ะจะ่นสักประมาณสองสารอบมันถึงจะเริ่มแลมันขึ้นมาหน่อยใบละหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ตัวใหม่ที่ว่าเขาปรับปรุงใหม่สูตรใหม่เนี่ยคือฉีดไปได้ครั้งเดียวหรืออาทิตย์เดียวคือว่าพอพ่นไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแลมันเห็นผลเร็ว oh. มันเห็นผลเร็วมันผิดตาผิดตาเร็วมากเลยใช่ค่ะตัวใหม่นี่ตัวเดิมนั่นว่าดีแล้วสองสามรอบถูกไหมครับแต่ตัวใหม่เนี่ยเห็นแล้ว มันไวมันเพียงรอบเดียวเจ็ดวันเห็นเลยใช่ค่ะโอ้โหตัวเก่านี่กับเดือนว่างั้นเถอะช่ถูกไหมครับใช่ค่ะโอ้ก็ถือว่าสองสามรอบาขนาดว่าคุณดีแล้วนะใช่ค่ะอันนี้ดีกว่าตรงที่เห็นใบชัดขึ้นแล้วก็คือตัดใส่ถังพันลิ์รแล้วก็กวแล้วก็กวนๆแล้วก็ไปพ่นได้เลยครับก็ถือว่าเธอก็ติดใจนะครับตรงที่ว่ามันละลายไวใช่ค่ะแล้วก็เห็นผลไวแล้วผมถามพี่หนึ่ง หญิงเกษตรก็ได้ใช้ใ่ไหมครับใช่ค่ะหญิงเกษตรเนี่ยลักษณะที่ของเขาเนี่ยก็คือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็เป็นชนิดเม็ดนะครับที่สามารถที่จะใช้กับทางดินแตกต่างกับปุ๋ยอินทรีย์สูตรเดิมอย่างไรครับตัวใหม่นี่นะคะคือว่ารู้สึกว่ามันจะละลายน้ําได้ดีขึ้นเขาละลายเร็วเร็วเร็วดีขึ้นครับในขณะนี้ ต้นเราก็ยังไม่ได้ไว้ลูกใช่ไหมครับยังค่ะและ้ปีนี้เห็นว่าไม่มีปัญหาอะไระปีนี้คือประสบปัญหาคือโดนเชื้อท็อ,ทอปหรือฟิสเซี่ยมคือส่วนข้างๆ้เขาเป็นเขายอดแห้งมานานแล้วประมาณสองสเดือนไอเราก็ไม่รู้นอกก็คิดว่าข,ของเขามันยอดแห้งธรรมดาเราก็ไม่ได้สนใจแล้วพอมาอยู่ๆสักต้นกันยาอ่ะอยู่ๆแล้วขี่รถลงไปในสวนอ่ะยอดมันแห้งมาสักประมาณเนี้ยอเอ๊ะปรมานคืบกว่าเนี่ยนะใช่ใช่กว่าเอ๊ะของเราเป็นอะไร ก็เลยโทรไปถามคนที่ว่าเขามีประสบการณ์มาก่อนเขาบอกว่าขัดสวนข้างๆอ่ะมียอดแห้งม <t> ีอะไรไหมบอกว่ามีเขาหน้าเขาก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นท็อปฟิลหรือฟิลซาเลียมเพราะว่ามันจะมากับอากาศเขาแนะนําว่าต้องตัดยอดตัดให้หมดเชื้อถ้าไม่หมดเชื้อถ้ายักไว้อ่ะมันจะค่อยๆลามลงไปทีเรื่อยๆแล้วก็จะตายหมดทั้งต้นก็เลยตัดยอดพอตัดยอดเสร็จแล้วก็อับด้วยเวอร์เพนตตัวใหม่เลยน้าหลานเอามาให้อ่า อัดลงไปใบใบก็ฉีดพันลิตรใส่หนึ่งชุดลงดินก็คือพันลิตรใส่2ชุดบวกกับยาลาไปด้วย <Okay. S 2> ฉีดลงดินค่ะค <Okay. S 2> แ,แล้วเราเกิดอะไรขึ้นก็คือ,อแนแขนกับอยอดมันนะ่ะมันจะรัดมาไวมากแล้วรัดแบบว่าออกมาเยอะแยะเลยแปลกใจว่าทำไมว่ามันรัดได้ดี oh. ไม่มีโซมไม่มีอะไรเลยคือ <Le> ใช่ค่ะตอนแรกคิดว่าพอมันป่วยอย่างนี้เราก็จะไม่ทำลูกแล้วตอนนี้เป็นไงครับ ก็มันไม่โศกไม่เศร้าไม่ยังเขียวใบสดไวหรียวก็เลยตัดสินใจเอาลองเอาลูกดูโอ้โห <laughs> นี่ก็ถือว่าตัวสูตรใหม่นี่ช่วยแก้ปัญหาเราในเรื่องที่ว่าเห็นผลไวมากเลยจากการที่ต้นป่วยถูกไหมครับใช่ค่ะแล้วก็มาจากสวนข้างๆพอมาจากสวนข้างๆเป็นทั้งท็อปนะครับเป็นทั้งฟิโซเรียมถูกไหมครับใช่เป็นพร้อมๆกันทีเดียวนะครับเรียกว่า เป็นมาหลายต้นเลยก็ถือว่าเราใช้พลังจิตตรงนั้นในการทําด้วยหัวใจของนักการเกษตรใช่เลยตอนแรกก็ตัดสินใจว่าในต้นสวนไหนี้คงไม่เอาละผลผล่ะแต่ตอนนี้เราคาดว่าจะทําผลเนี่ยใช่ค่ะถ้าเราทาเนี่ยโดยใช้สูตรใหม่เนี่ยทั้งหมดเราคาดการไว้ว่าร8 0ยต้นเนี่ยเราจะได้สักประมาณยังไงครับผลผลิตที่เราคิดว่าต้นหนึ่งเราจะเอาสักไว้สักกี่ลูกกันก็ก็อยากได้เยอะเนาะอยากจะได้สักสิบ0ลูกเนาะต่อหนึ่งต้นนี่คาดการไว้นะใช่ อันนี้พูดให้กับท่านผู้ที่กําลังติดตามคลิปนี้นะครับว่าเธอบอกว่าทั้งๆท,ท,ที่ตอนแรกต้นมันโสมเกิดจากปัญหาที่นะครับเป็นท็อปนะครับท็อปฟิลเนี่ยที่เขาเรียกกันนะชาวสวนชาวไร่เขาเรียกกันอย่างนั้นแล้วเธอก็บอกว่าจะไม่เอาแล้วเพราะดูแลต้นก่อนแต่ปรากฏว่ามันไวนะครับใช้แล้วก็ทําให้เกิดการที่เรียกว่าเกิดรัดใบอ่อนขึ้นมาถูกไหมครับใช่ค่ะแล้วก็ทําให้เกิดว่าตอนแรกจะไม่เอาตอนนี้จะเอาแล้วครับเรียกว่าจะนําผลผลิต ให้มาใน1ต้นเนี่ยเธอบอกถึง20ผลต่อต้น3ปี3เดือนดูกันครับว่าเมื่อ3ปี6เดือนและก็สปีนี้ที่เธอเตรียมการไว้อย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอวันนี้ก็ถือว่าได้ให้ความรู้ของผลิตภัณฑ์ชุดใหม่ว่ามันด <B. S 1> ีใช้ง่าย้ง่ายไละลายไว,ลลยไวและ เห็นผลทันใจในฐานะที่ปรึกษาครับมีอะไรอยากจะพูดถึงผลิตภัณฑ์นะครับนวัตกรรมใหม่ของ3ามเกลือเวอร์แพนบ้างครับเอเวอร์แพนไคโตซานดีจริงๆนะคะก็อยากให้สวนข้างๆหรือว่าผู้ติดตามที่ดูในเพจเวอร์แพนต์ไคโตซานยิงเกษตรด้วยนะคะแล้วก็อยากให้มาเปิดใจใช้แล้จะของเขาดีจริงๆนะคะเอาละครับ เพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและรักการเกษตรที่ต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับอยากบอกไหมครับว่าสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ในฐานะเจ้าของสวนที่ใช้จริงแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างที่เรียกว่ารวดเร็วเป็นอะไรช่วยบอกพี่น้องด้วยครับก็คือว่าตัวตัวเก่าอ่ะก็คิดว่าดีแล้วใช้แล้วก็มันก็ดีใบสวยใบอะไรแต่พอตัวใหม่ออกมาได้ลองใช้ก็รู้สึกว่ามันเห็นผลทันตา แล้วใบมันก็สวยขึ้นมันมันดีขึ้นทุกอย่างอ่ะตัวใหม่ของของบริษัทที่ว่าผลิตขึ้นมาใหม่อ่ะมันใช้ดีมากเลยค่ะใครที่ลังเลอยู่อ่ะที่ยังไม่ตัดใจหรือว่าอ่ส่องดูหรืออะไรดูก็รีบตัดสินใจเลยใช้ดีจริงๆไม่เชื่อมาดูที่สวนได้เลยนี่ก็คือหัวใจของนักการเกษตรนะครับที่เรียกกันว่าหัอไวใจสู้แล้วไม่ขอดูอะไรมากครับขอดูว่าผลที่เธอเห็นอย่างทันใจทันตานะครับและสะดวกในการใช้ พอเธอบอกว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและก็รู้นะครับว่าอนาคตของเธอนั้นเธอจะเก็บผลผลิตไว้ได้จํานวนเท่าไหร่ซึ่งเธอคาดการได้ทั้งหมดอันนี้คือความสุขของนักการเกษตรวันนี้มิเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้ให้อธาาิบายถึงนะครับเรียกว่าสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของ3ามเกลือเวอร์แพนที่เรียกว่าหัวใจของการเกษตรมันลดต้นทุนครับเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้าง เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยก้าวหน้าและยั่งยืนครับวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับกับผลิตภัณฑ์ดีๆของ3เกลยเวอร์แผนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ